สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมพบกันนะครับผมเก่งบรรพโสธรนะครับผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับนำมาชมพระสองพระนะครับ พูดคุยกันเรื่องพระนะครับ กันเช่นเคย นะครับก็วันนี้จะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับนำมาชมมาส่องนะครับเป็นกุมารทองหลวงพ่อกวยนะครับปีสองหนึ่งนะครับนี่ เป็นเนื้อนี่นะครับเนาะ นะครับเป็นเนื้อตะกั่วนะครับเห็นไหมครับอาบทองแดงนะครับเนาะ นะครับก็รุ่นนี้ปีสองหนึ่งนะครับจะมีทั้งนะครับกระไหลเงินกระไหลทองแล้วก็เนี่ยนะนะครับตะกั่วอาบทองแดงนะครับ ของท่านนะครับ นะครับ ก็นะครับ ขอรัดคิวกันก่อนนะครับเนาะ จริงๆจะทำพระรุ่นอื่นนั่นแหละนะครับ เพราะหลวงพ่อเพราะกุมารทองหลวงพ่อกวยเนี่ยนะครับผมทำไว้ ก็หลายคลิปแล้วนะนะครับก็พอหลายคลิปก็ได้มาเรื่อยๆนะครับเนาะ แล้วตอนนี้มันเหมือนแบบระบบของ YouTube นะพี่ๆนะครับเขาจะเป็นช่วงที่แบบดันมีคนสนใจพระรุ่นไหนเหมือนเขาจะดันเป็นแบบดันดันคลิปพระนั้นนะครับ แล้วก็มีคนทักมาถามแบบทั้งในช่องทั้งในอะไรนะครับเรื่องกุมารทองหลวงพ่อกวยนะครับแต่ นะครับผมที่ผมลงลงคลิปไปนะครับนะ ปิดไปหมดแล้วครับนะองค์นี้เพิ่งได้มาใหม่นะครับไม่เคยลงคลิปนะครับเนาะนะครับ แล้วผมนะครับก็ชัดเจนเช่นเคยนะครับเนาะนะครับใครที่มีเวลาว่างนะครับนะก็ไล่ดูนะครับเอาองค์นี้ไปเทียบกับองค์ก่อนๆนะครับเนาะนะครับ ถ้าเหมือนกันก็เม้นมาด่าผมได้นะครับเนาะนะครับพอได้มาใหม่จริงๆนะครับผมนะ นี่นะครับ ก็นะครับมีคนทักมาทั้ง ทั้งหน้าช่องแล้วก็ทั้งไลน์นะครับนี่นะครับก็เมื่อวานเห็นไหมครับ มีคนทักมานะครับนะว่ากุมารทองยังมีเยอะไหมยังมีขอเลือกหน่อยอะไรเงี้ยครับผมก็บอกไปประมาณว่านะครับเนาะ ที่ลงลงคลิปไว้อะผมปิดไปหมดแล้วนะครับแต่ผมเนี่ยได้องค์นี้มาก่อนสงกรานต์นะครับเนาะโอ้คือได้องค์นี้มาก่อนสงกรานต์นะครับนะยังไม่เคยลงคลิปนะครับเนาะ แล้วแกทักมาตอนที่ผมกำลังไปซื้ออาหารทะเลมาทำกินกันอยู่บ้านนะครับเนาะนะครับ ก็พอผมกลับมาถึงบ้านนะผมก็ถ่ายให้ดูนะครับเนาะแล้วเขาก็เขาอยากดูเป็นวิดีโออ่ะเขาอยากให้ผมดูเป็นวิดีโอแบบทำคลิปอย่างเงี้ยนะครับเนาะนะครับแต่ทักมาตอนที่ผมแบบ ผมกินกับครอบครัวแล้วนะครับแล้วผมก็กินเบียร์ไปแล้วนะนี่นะครับเนาะผมนั่งกินเบียร์ไปแล้วนะครับเนาะ ก็เลยนะครับเนาะ ถ้าก็คือผมไม่สะดวกทำคลิปวิดีโอแล้วนะครับก็ ก็ถ้าจะดูก็ดูพร้อมกันนะครับเนาะเพราะพระท่านเลือกผู้ครอบครองนะครับแต่พระองค์นี้นะครับก็ยังไม่ติดจองนะนะครับเนาะก็ดูพร้อมกันไปเลยนะครับ พระท่านนะครับ ทุกๆองค์นะครับเรื่องผู้ครอบครองนะพี่ๆนะครับ ผมเชื่ออย่างนั้นนะครับผมนะ นะครับ ก็นะครับเดี๋ยวผมมาเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับว่าทำไมพระท่านถึงเลือกผู้ครอบครองนะพี่ๆนะก็ก่อนอื่นนะครับเนาะ เรา มาดูแนวทางการเล่นหาก่อนนะครับนะ นี่นะครับเนาะ ก็ดูในหนังสือนะครับนะครับ จะมีทั้งนะครับกระไหลทองนะครับแล้วก็เดี๋ยวอ้าวทำไมไม่เด้ง ช้าเน็ตช้าเนี่ยครับกระไหลทองแล้วก็นี่ครับตะกั่วทองแดงนะพี่นะครับเนาะ นี่นะครับ เน็ตช้ามากเลยเดี๋ยวนะ นี่นะครับเนาะ นี่เห็นไหมครับนี่นะครับเนาะกุมารทองหลวงพ่อกวยนะครับเนาะ จะมีเห็นไหมครับมีเลขสองนะนะครับเนาะนี่นะครับดูนะของท่านปีสองหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับจะมีเลขสองนะนะครับ ดูแต่บนๆเลยดีกว่านะครับเห็นไหมครับ นี่นะเห็นไหมครับนะกุมารทองเล่นทั่วไปครับเห็นเลขสองไหมนะครับเนาะแล้วก็เนื้อหาเห็นไหมครับ นี่นะครับผม นี่นะพี่ นี่นะครับ นี่นะครับแล้วก็นะครับผมทำไว้หลายคลิปนั่นแหละนะครับดูด้านหลังนะครับ ผมทำคลิปไว้หลายคลิปนั่นแหละเห็นไหมครับของท่านนะครับเนาะ นี่ควักกุมารทองก็ผ่านมือพอสมควรนะครับเนาะเห็นไหมครับ นี่นะครับเนาะ นี่นะด้านหลังนะพี่ นะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับเนาะทำคลิปไว้พอสมควรนะครับแล้วก็มีหนังสือนะครับเนาะ มีตะกั่วทองแดงแล้วก็กระไหลทองนะครับเนาะ ก็เล่นหากันทั่วไปนะครับเนาะกุมารทองท่านนะครับแต่นะครับเนาะ หลักใหญ่ใจความนะครับเนาะ ก็คือนะครับเนาะ ดูให้เก่าถึงยุคนั่นเองนะครับผมนะ ก็อ่ะนะครับย้อนกลับมานะครับตัวที่ผมค้างไว้นะครับว่านะครับพระท่านเลือกผู้ครอบครองนะครับเนาะ ก็เมื่อวานนะครับเนาะ เขาบอกให้ผมทำคลิปวิดีโออะไรอย่างนี้นะครับเนาะคือผมเมื่อวานผมกินเบียร์แล้วนะครับเนาะผมคนนานๆกินเบียร์ทีนะครับเนาะก็สงกรานต์เมื่อวานคือวันสุดท้ายนะครับเนาะ ผมก็เพิ่งกินมันนั้นแหละผมก็เพิ่งกินเมื่อเมื่อวานนะวันแรกนะครับเนาะก็กินหมดไปสไปสไปสามขวดนะครับเนาะ ก็กินวันเดียวนั่นแหละนะครับเนาะเพราะพอดีน้องมาเที่ยวหานะครับก็เลยไปซื้ออาหารทะเลมาทำกินกันนะครับเนาะ นะครับก็เพิ่งกินเมื่อวานนั่นแหละสงกรานต์นะครับสามวันนะครับก็เพิ่งกินวันเดียวนั่นแหละนะครับแล้วตอนนี้นะครับผม นานๆกินเบียร์ทีนะแล้วพอเรากินนะครับเนาะนะครับเหล้าเบียร์นะครับเนาะพูดตรงๆครับนะครับคนกินคนกินคนกินก็เมาครับนะครับหมากินก็เมาครับนะครับมันเมา มันเมาแล้วมันขาดสติขาดอะไรผมก็ไม่อยากจะทำคลิปนะครับเนาะ พอทำคลิปแล้วเหมือนสติเราอ่ะมันเหมือนขนองปากนะครับมันขนองปากบางทีมันก็พูดเดี๋ยวมันก็พูดอะไรเข้าตัวไปเราไม่อยากทำ นะครับเนาะเออเราก็ไม่อยากจะออกสื่อนะครับเนาะก็เลยว่าผมไม่สะดวกถ่ายคลิปแล้วนะนะครับคือผมกินและอะไรอย่างนี้นะครับนะก็คือ ให้รอนะครับวันนี้ถ้าเขาเห็น ก็ยังเป็นเป็นผู้ครอบครองเขาอยู่แต่ถ้าคนอื่นเห็นก็เป็นสิทธิ์ของคนอื่นนะครับเนาะนะครับของอย่างนี้ นะครับ ก็ที่ผมบอกนะครับพระพระเครื่องนะครับเนาะท่านเลือกผู้ครอบครองนะครับเนาะ ทำไมผมพูดอย่างนี้ครับอ่ะนะครับ ก็เมื่อวานนะครับเนาะเมื่อวานนะครับผมลงผมลงคลิปไปนะครับเนาะ เมื่อวานผมลงคลิปนะครับเดี๋ยว นี่นะครับเนาะ เมื่อวานผมลงคลิปเนี่ยนะครับเนาะพระปิตาหลวงปู่บุญเนเมฆพัฒน์เนาะนะครับ นี่นะครับ คนถามนะครับเดี๋ยว นะครับเดี๋ยว
สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับพบกันนะครับผมเก่งมันพ่อโสธรนะครับผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับนำมาชมพระสองพระนะครับ
คนถามเยอะมากๆนะครับเนาะ คนถามมาเยอะมากๆครับ แต่ นะครับแต่ไม่ได้ดูนะครับเนาะ
พูดคุยกันเรื่องพระนะครับ
ตอนสุดท้ายนะครับเนาะตอนสุดท้ายนะครับผมจะพูดถึง
เช่นเคย
จะพูดถึงพี่ชายท่านหนึ่งนะครับก็คือประสบการณ์ที่แกแบ่งปัน
คือเริ่มไปกับ สิ่งที่เขาพยายามทำให้ดูนะครับก็
แบ่งปันมาเล่าให้กันฟังนะครับดูนะ
กันนะครับโดนสมัยก่อนเขาเรียน เขาเรียนโรงเรียนแล้วสมัยก่อนยุคก่อนมันมีการ
นี่เนี่ย ดูนะครับเนาะ
ตีกันนะ
เนี่ย ก็คือนะครับเนาะ
การ เซ็ตตัวยุบตัวนะครับผมนี่
เดี๋ยวนะครับ
สามคนนะครับเนาะ นะครับ
ก็คือนะครับเนาะเดี๋ยวอ้าวเด้งไปกันเน็ตไม่ค่อยเสถียรนะครับก็คือนะครับเนาะนะครับ ประสบการณ์เนี้ยประสบการณ์ที่ผมเล่าในช่องเนี้ยนะครับเนาะ ผมพี่พี่ชายท่านนั้นเขาก็เล่าให้ผมฟังนะครับเนาะแล้วผมก็เลยเอามาลงผมก็เล่าให้ฟังท้ายคลิปนั่นแหละนะครับก็คือนะครับพี่เขาเป็นคนที่เก็บพระรุ่นนี้นะครับเนาะ เจอเท่าไหร่เขาก็เก็บก็เก็บครับให้ลูกชายให้น้องชายให้คนใกล้ตัวใช้เพราะเขามีประสบการณ์นะครับเนาะเขามีประสบการณ์นะครับเนาะ แล้วเมื่อวานอ่ะผมบอกว่าพระรุ่นนี้ผมไม่ได้ส่งให้เขาดูนะครับเนาะพี่เขาก็ต้องดูคลิปนี้นั่นแหละนะครับนะนะครับ ผมไม่ได้ส่งให้เขาดู ว่าเอ้ยพี่ได้มาใหม่นะพี่สนใจไหมผมไม่ได้ส่งให้เขาดูนะครับเนาะเพราะพี่เขาได้ไปเยอะแล้วนะครับเราก็ เราก็แล้วเขาก็ไม่ได้บอกนะครับว่าเฮ้ยได้มาอีกทักหาพี่นะนะครับเขาก็ไม่ได้บอกผมผมก็ไม่ได้ส่งให้เขาดูนะนะครับ ผมได้มาเพิ่งได้มาแล้วผมก็ถ่ายคลิปนะครับแล้วผมก็ตอนท้ายๆนะผมก็เลยเล่าประสบการณ์ให้ฟังนะครับ แล้วไงครับพระเครื่องท่านเลือกผู้ครอบครองคนถามเยอะแยะมากมายนะครับพี่ก็ไม่พ้นพี่เขา พี่เขาทักมาคนท้ายๆทักมาคำเดียวจบเลย ได้ไปเลย นะครับเห็นไหมครับ มันอยู่ที่บุญวาสนาของคนด้วยนะนะครับพระมันแท้ดูง่ายนะครับเนาะ นี่นะครับดูนะ
โดนลุมนะครับคือ สองคนนี้เละครับนะครับเข้าโรงพยาบาล
อ่ะ ดูนะครับนะเดี๋ยว
นี่นะครับกราฟตะกะต่างๆก็พอมีนะครับเนาะ รุ่นนี้ดีมีประสบการณ์นะพี่นะผมเคยเล่าให้ฟังนะครับก็
อ่าดูนะครับเนาะ
พี่ชายในเป็น เอฟ ซี ในช่องนี้แหละนะเขาเล่าให้ฟังนะครับ ตอนเขาเป็นวัยรุ่นนะครับนะครับโดนเพื่อนสามคนนะครับเนาะ นะครับโดนลุมนะครับเนาะคือ สองคนนี้เละครับนะครับเข้าโรงพยาบาลเละแต่เขาเขาก็โดนจนแบบจนลุกไม่ขึ้นนะครับเนาะจนลุกไม่ขึ้นเหมือนกันนะครับโดนสมัยก่อนเขาเรียน เขาเรียนโรงเรียนแล้วสมัยก่อนยุคก่อนมันมีการ ตีกันนะนะ พี่นะครับเด็กชงเด็กช่างมีการตีกันนะครับนะครับสาม ฝั่งนู้นเป็นสิบนะครับของเขามีแค่สามคนนะครับนะครับ คือเพื่อนสองคนยับเลยนะครับแต่เขาก็โดนจนลุกไม่ขึ้นเหมือนกันนะครับ แต่แปลกครับนะครับ นะครับ คือในตัวเขาแผลไม่มีเลยนะครับเลือดออกแค่ยานบอดนะครับเพราะพระรุ่นเนี้ย นะครับเนี่ยพระรุ่นเนี้ยนะครับเนาะ เขาสมัยก่อนผมได้มาบ่อยๆนะพี่เขารับเช่าหมดเลยนะครับเนาะ รับเช่าหมดเลยแล้วเขาก็แบบเขาบอกเขาเอาให้น้องเอาให้น้องชายเอาให้ลูกชายอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือเขาเขารับเช่าหมดเลยนะนะครับสมัยก่อนแต่ผมไม่ได้มานานแล้วนะครับไม่ได้มานานก็นะครับพูดตรงๆนะครับผมก็ไม่ได้ส่ง ให้พี่เขาดูนะครับเพราะพี่เขาก็ได้ไปหลายองค์แล้วนะครับก็
เห็นไหมครับ เลือกผู้ครอบครองไหมครับสุดท้ายก็อยู่กับพี่เขาเหมือนเดิม <laughs> นะครับนะคนถามก่อนหน้าเยอะมากนะครับแต่ก็นะนะครับ พี่เขาก็ได้ไปเหมือนเดิมนะครับเนาะพระทุกองค์นะครับมีผู้ครอบครองนะวันนี้นะครับเนาะนี่นะครับก็อยากจะบอกกันนะครับเนาะ นี่นะครับเนาะก็ อ่ะผมบอกไปแล้วนะครับเนาะสำหรับที่ พระเครื่องนะครับเนาะเลือกผู้ครอบครองนะครับเราก็อ่ามาลงกล้องกันนะครับเนาะ เป็นกุมารทองนะครับหลวงพ่อกวยนะครับปีสองหนึ่งนะพอดีนี่นะครับ ก็ดูนายไหมครับ ความเก่านะครับเนาะ ของพระเนื้อหาปีสองหนึ่งนะครับนี่ นี่เห็นไหมครับธรรมชาติความเก่านะครับ เล่นพระนะครับเนาะมันง่ายๆสั้นๆครับนะครับมันก็ต้องเล่นนะครับจะไปดูติ่งดูขีดดูนั่นดูนี่นะครับเนาะหลักใหญ่ใจความก็คือนะครับเนาะ ที่อย่าลืมกันนะครับก็คือดูให้เก่าถึงยุคอะ เห็นไหมครับดูให้เก่าถึงยุคนะครับเนาะ นะครับเราไปดูนะครับวังเก่าเมืองเก่ากรุงศรีอยุธยาใช่ไหมครับก็ต้องเก่าถึงยุคถูกไหมครับนะเล่นพระนะครับมันก็ต้องเก่าถึงยุค นะครับทำไมผมถึงกล้าพูดอย่างนี้นะครับนะผมเล่นเครื่องรางครับนะครับนะเครื่องรางนะครับ มันดูอะไรไม่ได้ผมพูดถูกไหมครับมันดูศิลปะครับนะครับ มันดูแค่ถักดูเชือกดูโลหะดูลักถูกไหมครับทำไมเขาเล่นกันได้มาตั้งนานนะ เครื่องรางก็มีแต่ราคาสูงขึ้นนะ ทั้งๆที่ขีดนะครับถ้าใครไปบอกว่าเครื่องรางให้ดูขีดดูติ่งอ่ะคนนั้นอ่ะปัญญาอ่อนนะครับคนนั้นมันบ้า นะครับเครื่องรางมันดูไม่ได้ครับนะครับ มันดูได้แค่ศิลปะนะครับการถักนะครับแล้วก็โลหะนะครับทำไมเขาเล่นกันได้นะครับเพราะความเก่าถึงยุคนั่นแหละไม่มีนะครับ เออนะครับเนาะ ก็ถึงบอกนะครับเนาะนะครับอย่าลืมกันนะครับหลักใหญ่ใจความนะครับเนาะ ทำไมเครื่องรางมาเล่นกันได้ก็ไอ้คำว่าเก่าถึงยุคนั่นแหละนะครับแล้วทำไมเก่าถึงยุคนะครับ มันจะใช้ไปดูพระอย่างอื่นไม่ได้นะครับอย่าลืมนะครับเนาะดินชินผงโลหะลักเลิกเชือกนะครับมันก็มีธรรมชาติความเก่าของมันไม่เว้นแม้กระทั่งคนเรานะครับ กฎไตรลักษณ์เกิดแก่เจ็บตายถูกไหมครับ นะเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปถูกไหมครับ ถูกไหมครับอันนี้ผมพูดถูกไหม <laughs> นะครับอย่าลืมกันนะครับเนาะนะครับหลักใหญ่ใจความหัวใจของมันนะครับเนาะ นะครับพี่ นี่นะครับเนาะ ก็โอเคนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมือพี่เช่นเคยนั่นแหละนะครับที่แวะเข้ามารับชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้กันเสมอมานะครับเนาะ แล้วก็นะครับเนาะใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องให้ผมกันด้วยแล้วกันนะครับนะขอบคุณครับ สวัสดีครับ